โอเคฮะ กลับมาอยู่กันต่อ EP 2 นะ
คิด
ก็
เองเนี่ย
คือ อะไรฮะ
ไอโคตัวเอง
กำ
โอ้
เอ็กโคอยู่แล้วนะเพราะผมเปิดลำโพง
ชัดเจนว่า เอาเชี่ยตก
<laughs> เอาโทษโทษ
อะไรเนี่ย
ลืมว่าอยู่ เดี๋ยว คือ part ที่แล้วอ่ะ พวกผมก็ไปลงเหมืองลงอะไรกันมาเนาะ ไอ้แบงก์ก็ไปเข้าป่านะฮะ เข้าป่าเข้าดง ลับๆในดงหญ้าฮะ
หากระเป๋าเฮ้ยเอาอ้อยปลูกดิแถวน้ำเนี่ย
ไม่เอา ปลูกต้นไม้ เดี๋ยวไอ้แบงค์กลับมามันจะด่าเอา เฮ้ย ต้นไม้หายไปไหนหมด เนี่ยปลูกเนี่ยรอบเนี้ย เราถูกแค่นี้พอแม่งปลูกอะไรก็ไม่รู้ฮะ มึงจะ เอารับนิวเคลียร์ไอคิมจองอึนเหรอฮะ มึงบ้าแล้ว ดูไม้ดิฮะ โอ้โห แม่ เยอะจริงๆ ทำเตาเผาไว้ในนี้ด้วย ทำไปทำไม ไม่รู้เหมือนกัน แก๊ปอยากให้กูถามเองตอบเอง
แล้วขุด
เนี่ยฮะ ไอโกโก้อะเห็นปะจะโตแล้ว
เขามีโกโก้อยู่หนึ่ง
30 วิอะ 30 วิก็โตแล้วอะแถวนี้มันอุดมสมบูรณ์มาก
อยู่
ไอแบงค์แม่ง
นะ
สรรหาที่
ไปแช็ค
เอามาฮะ ผมจะไปทำคุกกี้ฮะ
อยู่ไหนวะ
ผมอยากได้แอปเปิลมากตอนนี้
เด็กว่าสิ
อยู่ในกล่อง อยู่ในกล่อง เก็บไว้หมดแล้ว เหล็กมึงไม่หายไปไหนหรอก กูไม่กินเหล็ก <laughs>
ใช้เหล็กไฟ
คือจะรีบๆถ่ายรีบอัพนะคะ
กับ
เพราะพรุ่งนี้ผมก็ไม่อยู่แล้ว ผมต้องไปต่างจังหวัดสัก7
ไปไหน
วัน 7 ถึง 8 วันประมาณ
หาได้ ไปไหน
ฟักทองของเราก็โตแล้วนะฮะ
ไปไหนพวกเนี้ย
ไปต่างจังหวัด
ทำประตูเหล็กเลยหามีเฮ้ยจูใหญ่เฮ้ยจูยักษ์
จูใหญ่ จูใหญ่
นั่นแหละ
จูยักษ์
อ้อยอ่ะต้องฟาร์มอ้อย
เอาหัวตีมัน เอาหัวตีมัน ถอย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 
อโรด้า
ฟัด ไอ้ฟัดไก่ก็ไปดิฮะ
ธนูยิงอะไร ธนูยิง
มันยิงอะไรของมันวะน่ะ
เก็บลูกธนูก่อน
ไก่ตกใจโอ้
ไม่เปิดไม่เปิด
เปิดเองดิ
เดี๋ยวไก่ออก
อ่ะฮะเห็นปะเพิ่งปลูกมันใหม่ๆโตอีกแยะโอ้ ขี้เกียจมานั่งเก็บเกี่ยวแล้ว <coughs>
อ่ะเขาจะเผาอะไรทีสิ
อุดมสมบูรณ์เยอะแยะทุยอุดมสมบูรณ์เกินก็ไม่ดีนะฮะ
เฮ้ยศีลปั๊มหิน obsidian ดิ
ปั๊มดิเ
เมื่อไหร่มันจะได้ obsidian เนี่ย
อาลาวาไว้ข้างล่างเอาน้ำไว้ข้างบน
อ๋อ งั้นลาวาก็หมดดิแล้วทำเนี้ย ลาวา ตักถ้าตักลาวามันจะหมดปะเนี่ย
นี่ทำงี้ เอาลองตักทางนี้ดู ตักได้เปล่า
เขามีน้ำถังอะ
เฮ้ยตักทางนี้ดูตักเนี่ยตักที่ขุดใหม่อ่ะ
ตักไม่ขึ้นอ่ะเอาไปตักดิ ดิ ตักดิ หลัง
กำ กูปลูกต้นไม้ทำมะเขืออะไร ไม่ได้เว้ย อ๋อรู้แล้วทำไงดี ขุดไปเยอะๆ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เอาไปนู่นนู่นกระโดดลงไปเลยน้ำอยู่ทางนู่น นี่เนี่ยนั่นแหละโอ้โหฉลาดฉลาด กำ
ทำอะไรเนี่ย ไอ้ตินเอาลาวาลงมาเนี่ยเขาปล่อยน้ำไปข้างบน ปล่อยแบบนี้
เฮ้ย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  โอ้ยดีนะมีกล่องกั้นอยู่ เอ้ยบอกแล้วทำไมมันได้ไอเนี่ย
ได้
ไอ Gap ตักเดี๋ยวนี้เลยเร็วๆตัก
ตักแล้ว
แล้วดูดิทำไมมันได้หิน
เออมันไม่ได้ obsidian อ่ะ
น้ำน้ำน้ำโอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวเราไปเล่นเซิร์ฟบีชกัน เราจะไป
มันไม่ได้ obsidian
หาแอดมิน มานี่เอาน้ำมานี่เอาน้ำมา
เดี๋ยวเอาหิน เฮ้ยมันไม่ได้หินวะ
ไหนหินยังไม่เห็นมีเลย
ปล่อยตรงลาวาเลย น่ะได้หินอ่ะ
แสดงว่าเหมือนแบบยังไงอะลาวามันน้อยกว่าน้ำ
ตักดิตักไปเลย
ตักแล้วไปหาลาวา
เฮ้ยตรงไหนมีน้ำ ไหนมีน้ำ infinity นี่ตรงนี้ infinity ป่ะ
อิน
เฮ้ยสเกลอยู่ไหนวะได้ยินเสียง
ไปหาลาวามาอีกได้ไหมเนี่ย
จากไหนอะไปขุดกันที่เดิม มึงไปทางไหนวะตอนจำไม่ได้
เนี่ย ทำไมได้หิน
เฮ้ย ทางนู้นมั้งทางนู้น
น้ำโดนลาวาจะได้หินถ้าหินโดนลาวา เอ้ย ลาวาโดนน้ำ
ไอ้ทะเลไปหาลาวาดิ
ไม่มีเอ็ก ไม่มีสเลด้วย
ไปแทนได้ปะไม่ต้องเอาเป็นลาวา
ไฟ เอ้ยนี่ไงได้แล้ว เยี่ยม โอเคนะฮะตอนนี้เรามีลาวาอยู่ในถังหนึ่งถัง
ถ้าที่คุณเพชรนะ
เราก็มีอันนี้
เฮ้ย
ตรงนี้เราก็หายไปโอเค จบกัน ไอ้บ้าเอ้ย
เหมือนกัน
โอ้ยแก๊สเสียงมันสะท้อน
ไก่พวกนี้
แก๊สเสียงมันเอ็กโคฮะแก๊ส
โคอ่ะ
เออ จะพูดดังทำไมอ่ะโอ้ แก๊ปจัดการตรงนี้ไปไม่ต้องแล้วล่ะ obsidian อ่ะจะไปไหนจะไปนรกเหรอ ไปเหมืองนู่นไป จูยักษ์กูได้ยินจูยักษ์
ถ้าว่าเหมืองอ่ะ
ระเบิดตู้มเลย เดี๋ยวนะ วันนี้จะมาทำ ทาง
เฮ้ยเหมืองนะหาเหมืองเขาไปหาเหมืองที่เดิม
ก็ไปดิใครห้าม
หาไหนวะจำไม่ได้ เอ้ยเดี๋ยว ต้องคาบถังด้วย เอาสองถังไป ดูดิหมาหัวขาด
ไหน ไม่เห็นเลยมันจูบมันอยู่เนี่ย
ตูดเฮ้ยอย่าขวางต้องคาบ
ผมจะฆ่าพองฮะ
เอาสักสองถังก็พอแล้ว ถังเลย ที่เราขาดไม่ได้คือที่ขุด
เห่าเดียวตีปากแตกเลย
ไอ้ลืมคราฟสติ๊กโอ้กลับ
กรรม <laughs> ไม่มีแล้ว ไม่มีที่ขุดแล้ว คือเนี่ย จะทำทางลงไปทางโน้นนะฮะ โอเค อ่ะ อ๋อ จำ เอา waypoint ออกก่อน แก๊ปฮะ ทำอะไรฮะ
อะไร
ทำอะไรอยู่
เก็บของอยู่เฮ้ยโอ้โหเกือบจะเก็บดาบแล้วดาบนี่ขาดไม่ได้เลยถ้าเจอซอมบี้ในเหมืองนี่จบ ลงเหมืองได้ไปเหมืองแล้ว
เอาหมาไปด้วยดิ ไปทำไมคนเดียว
โอเคหมาตามมา
เอ้า อยู่บ้านไม่ต้องตามก็ได้
ทำไง
นี่สรุปจะไปเหมืองใช่ไหมเนี่ย
ไปหาเหมืองจำไม่ได้ว่ามันอยู่ตรงไหนอ่ะลืมแล้วอ่ะ
ถ้ามันตกลาวาก็ เสียใจด้วยนะ
อย่าแล้วเฮ้ยตรงนี้มีถ้ำ
ก็ไปสิฮะ
ถ้ำอะไร
คือผมจะให้คุณไปหาลาวาฮะ
ตัด เอาหมาไว้ป้องกันตัวเนี่ยหมามันกัดซอมบี้ปะวะ
กัดหมดละ ใครตีมึงมันกัดหมดละ
เราเจอแล้วทางเข้าเหมือง
หมามันนิสัยดี
โอ้ยเจอโผล่มาก็เจอเล่น โผล่มาก็เจอเหล็กเลย
นั่นแหละเก็บไว้ โอ้
โอ้โหเยอะเฮ้ย
นี่จะมาทำอะไร อ๋อ มาทำขวาน
เยี่ยมหมาเก่ง กัดมันเลยกัดมันกัดมันเร็วกัดมัน
เดี๋ยวหมาโดนซอมบี้กัดกลายเป็นหมาซอมบี้นะ
เยี่ยม หมา
<laughs>
จริงเหรอ
ไม่
โอเคไปตอนนี้จะได้แร่เหล็กแล้วไปหมาไปที่อื่นต่อ
รู้สึกทางจะเล็ก
เจอเหล็กอีกแล้วอะไรนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ โอเค